สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกมีลมพายุนะครับ บางพื้นที่ก็อากาศร้อนอบอ้าว อันนี้คุณผู้ชมต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกัน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดมินเล็กนำโชค อาจารย์มีแนวทางเลขเตือนติดบนมาให้ครับ อาจารย์ให้แนวทางมา2ตัวนั่นก็คือ1กับ8ครับทุกท่าน1กับ8ครับ เลขเตือนติดบน 16/3/65 ต้องมีนะจ๊ะ 100% อาจารย์ว่างั้น แนวทางของแอดมินเล็กครับ ต่อมามาดูแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณกันบ้าง สูตรบนเดินดีครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้3สูตร สูตรที่1ได้2 3 4 สูตรที่2ได้0 1 4 สูตรที่3ได้2 3 8ครับ ตามนี้ครับ สูตรบนเดินดี 16/3 อาจารย์มีแนวทางมาให้3สูตร ใครชอบแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณแคปหน้าจอครับ ถัดมามาดูแนวทางของแอดนรพลกันบ้าง เป็นแนวทางเด่นบนมาตัวครับ เลขเด่น2ตัว อาจารย์บอกว่าเทสสูตร3ว่างั้นครับ เลขเด่นบนมาตัวของอาจารย์งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างครับ สูตรของอาจารย์ทำได้9กับ0 9กับ0คุณผู้ชม ตามนี้ครับ เด่นบนมาตัวเทสสูตร3ต่อมาครับมาดูแนวทางเด่นหน่วยบนเลขเด่น2ตัวของอาจารย์กันบ้าง สถิติคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ งวดที่ผ่านๆมาของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบครับ งวดล่าสุดของอาจารย์มี9แต่ว่าไปอยู่หลักร้อยนะครับ อาจารย์ว่าก็บอกแล้วเนาะบอกว่าไปอยู่หลักร้อย งวดใหม่ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้7กับ2 7กับ2เด่นหน่วยบนครับ ต่อมามาดูแนวทางของแอดแอมมี่กันบ้างวิ่งบนครับเลขเด่น2ตัว สูตรของอาจารย์ทำได้2กับ6ครับทุกท่าน2กับ6วันที่อยู่ตรงนี้ 16/3 แนวทางวิ่งบนครับ จากแนวทางวิ่งบนมาดูแนวทางเด่นล่างของอาจารย์กันบ้างอาจารย์มีเลขเด่นล่างมาให้3ตัวครับมี2 3 4 2 3 4แนวทางของแอดแอมมี่ครับใบนี้เด่นล่าง ต่อมามาดูแนวทางของอาจารย์นภัส D42 กันบ้างใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบน3สูตรครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์เข้า9ตรงนี้นะครับหวยออก905งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ เลขเด่นตรงนี้ที่อาจารย์ให้มาครับ มี2 3 4 7 2 3 4 7ตามนี้ครับวันที่ก็ชัดเจนคุณผู้ชม 16/3 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเด่นบน3สูตร ต่อมาครับมาดูแนวทางครบ3ตัวและ2ตัวบนกันบ้าง งวดที่ผ่านมาใบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้ เลขเด่นทั้งหมดก็6 7ตัวครับมี4 5 6 7 9 0 2 4 5 6 7 9 0 2ตามนี้ครับ 16/3/65 อาจารย์บอกว่าสถิติเดินมา24งวดจะไปต่อไหมมาลุ้นกันคุณผู้ชม ใบนี้แนวทางครบ3ตัวและ2ตัวบนครับ ต่อมาครับมาดูแนวทางหลักร้อยบนของอาจารย์กันบ้างอาจารย์ก็จะมีสูตรมา3สูตรนะครับ แล้วก็อาจารย์จะมีจับตัวเด่นมาให้ก็มีอยู่6ตัวคุณผู้ชม อยู่ด้านล่างครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า9นะครับใบนี้ผมก็ลงให้คุณผู้ชมหวยออก905งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ 16/3 สูตรของอาจารย์ที่ให้มานะครับก็มี1 2 4 5 7 8ครับ1 2 4 5 7 8ตามนี้ครับใบนี้เป็นแนวทางหลักร้อย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับผู้ชม วันที่ชัดเจนครับ 16/3/65 124578 ต่อมาครับมาดูแนวทาง 10 หน่วยล่างกันบ้าง 10 หน่วยล่างงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับ ใบฝั่งทางซ้ายมือผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์มี 0 เข้าหลัก 10 7 เข้าหลักหน่วยตรงๆเป๊ะๆกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ครับคือใบฝั่งทางขวามือ สูตรของอาจารย์ทำได้ตามนี้เลยครับ หลัก 10 ของอาจารย์ครับก็มี 7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2 หลักหน่วยครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9 แนวทางของอาจารย์ณภัส D42 นำไปเก็งกันดูครับทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ จัดไปครับคุณผู้ชม ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์ตีเล็กครับ เด่น110หน่วยของอาจารย์ เด่นร้อยครับ สูตรของอาจารย์ทำได้เลขเด่น 4 ตัวครับ มี 3 5 7 9 3 5 7 9 เด่น 10 ครับ มี 3 2 6 3 ตัวทุกท่าน 3 2 6 เด่นหน่วย 2 ตัวคุณผู้ชม 0 กับ 2 0 กับ 2 ตามนี้ครับแนวทางของแอดตีเล็ก ต่อมามาดูแนวทางของสุภโชค 21 กันบ้าง ใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดเก่าผมลงให้อยู่นะครับ รอสอนอของอาจารย์มา 2 ตัวคุณผู้ชมมี 5 กับ 9 หวยออก 905 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับ 16/3/65 เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มี 034 034 แนวทางรอสอนอของอาจารย์คุณผู้ชม ใบเต็มก็ใบนี้ ถัดมาครับมาดูแนวทาง 10 หน่วยของอาจารย์กันบ้าง ใบสีขาวแบบนี้งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางงวดใหม่ สูตรของอาจารย์ทำได้ 0 2 3 9 0 2 3 9 ถัดมาครับ 10 หน่วยพื้นสีดำผมลงให้มาแล้ว 5 งวดก็เดินดีนะครับทุกท่านเข้าทั้งหมดเลยเนาะ โดยแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี 0 นะครับ เข้าหลัก 10 งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ 16/3/65 แนวทาง 10 หน่วยของอาจารย์ก็มี 6 8 9 0 6 8 9 0 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ subachok 21คุณผู้ชม ต่อมามาดูแนวทางของแอดหมูป่ารูปแบบนี้กันบ้าง งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชม แนวทางหลักร้อยของอาจารย์มี9นะครับตรงนี้ แล้วก็ถัดไปอีกของอาจารย์เข้า5นะครับวงกลมสีแดง ส่วนเลขชุดของอาจารย์ให้มาหลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น951ตรงนี้ทุกท่าน2งวดล่าสุดก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ครับคือใบฝั่งทางขวามือ ด้านบนครับหลักร้อยมี890ถัดลงมาครับ567ถัดลงมาอีก123ผู้ชมลองนำไปเก็งกันดูนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขชุดของอาจารย์ ขออนุญาตขยายในส่วนตรงนี้ก่อนเนาะ จัดไปครับผู้ชม เลขชุด3แถวของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ แนวทางของแอดหมูป่าครับ ต่อมามาดูแนวทางหลักร้อยของอาจารย์อินทร์เทวนครกันบ้างใบนี้งวดใหม่นะครับ16 มีนาคมสูตรของอาจารย์ทำได้1 3 2 5 6 8 7 1 3 2 5 6 8 7งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ต่อมาครับหลักร้อยบนของ by @k13 เลขเด่น4ตัวทุกท่าน สูตรของอาจารย์ทำได้0ขออภัยครับ1 2 4 5 1 2 4 5นะครับแนวทางหลักร้อยบน ต่อมาครับมาดูแนวทางของแอดสามารถกันบ้างใบนี้เป็นแนวทาง10บน1กับ2เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาครับอยู่บรรทัดล่างสุดมี1 2 4 5 1 2 4 5ใช้งานงวดนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นข้อมูล10ล่างครับ10ล่าง1 2สูตรของอาจารย์ทำได้เลขเด่น3ตัวครับมี2 3 4 2 3 4อาจารย์บอกว่าใช้งานจริง ถัดมาครับเด่น10ล่าง V1 แนวทางของเขยเมืองเหนือครับเลขเด่น3ตัวมี2 7 9 2 7 9มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับซุ้มกอกิตติ เป็นข้อมูล10ล่างแล้วก็หน่วยล่างงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี0เข้าหลัก10แต่ว่าหลักหน่วยของอาจารย์ไม่มี7นะครับ หลุดไปนะครับ หลัก10ของอาจารย์มีทั้ง7มีทั้ง0คุณผู้ชม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับหลัก10สูตรของอาจารย์ทำได้ 8 4 1 0 3 6 หลักหน่วยก็มี 7 0 9 5 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวันที่อยู่ด้านบนคุณผู้ชม ต่อมาอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่น3ตัวคุณผู้ชมครับ งวดใหม่ล่าสุดของอาจารย์ครับสูตรทำได้4 5 6 4 5 6 จัดไปครับใครรอแนวทางของอาจารย์ ต่อมามาดูแนวทางของอาจารย์ท่านนี้กันบ้างครับสทวชสนวเป็นแนวทางเด่น10เด่น12ตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ ผมไม่ได้ลงให้คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีอยู่นะครับที่เข้า งวดใหม่ก็อยู่ในแถวนี้ครับ 16/3/65 10 ล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี3 6 9 2 5คุณผู้ชม3 6 9 2 5 หาหลักหน่วยล่างมาใส่แม่นๆนะครับ เพิ่มเติมครับอาจารย์ก็มีแนวทางหลักหน่วยล่างมาให้ด้วยตรงนี้ เลขเด่น4ตัวครับมี4 7 0 3ต่อมาจะเป็นแนวทางของเว็บคนรักงูรูปแบบนี้ครับ เลขปักหลัก10บนล่างครับเลขเด่น4ตัวครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มี07ที่ เข้านะครับตรงนี้ งวดใหม่ก็อยู่ ด้านล่างสุดครับทุกท่าน16มีนาคม65เลขเด่นก็มี1 4 5 8เลขชุด2ตัวอยู่ตรงนี้ครับ1 4 1 5 1 8 4 5 4 8แล้วก็58คุณผู้ชม ถัดมาก็จะอัปเดตแนวทางของเว็บคนรักงูรูปแบบนี้กันบ้างครับงวดใหม่นี้ที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านั้นก็คือใบนี้ครับ อาจารย์บอกว่ายกเลิกนะครับกากบาทมาให้แล้วเพิ่มเติมงวดใหม่ อัปเดตใหม่ก็คือใบนี้คุณผู้ชม16มีนาคม65เลขชุด2ตัวก็มี41 48 47 18 17แล้วก็87นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านครับ จัดไปคุณผู้ชม16มีนาคม65อยู่ด้านล่างสุดครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ